หลุมดำยักษ์สร้างคลื่นสึนามิในอวกาศ ฉีกทำลายกาแล็กซีออกเป็นเสี่ยงๆ ทีมนักดาราศาสตร์ได้ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลของนาซาตรวจพบการรั่วไหลของพลังงานจำนวนมหาศาลอย่างไม่เคยมีมาก่อน พวกมันแผ่ขยายออกมาจากเควซาร์และกำลังฉีกอวกาศระหว่างดวงดาวอยู่ คล้ายกับคลื่นสึนามิเข้าบดทำลายทุกสิ่งที่มีอยู่ภายในกาแล็กซีแห่งนั้น เควซาร์เป็นวัตถุท้องฟ้าที่อยู่ห่างไกลจากโลกมาก และพวกมันก็ปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างบ้าคลั่ง จนเราสามารถสังเกตเห็นได้ถึงความผิดปกตินี้ เพราะมันส่องสว่างมากกว่ากาแล็กซีหลักของมันเองถึง 1,000 เท่า หรือเทียบเท่าได้กับดาวฤกษ์ส่องสว่างรวมกันหลายแสนล้านดวง ซึ่งภายในใจกลางของเควซาร์นั้นเป็นที่อยู่ของหลุมดำขนาดใหญ่ ซึ่งกำลังกลืนกินสสารและก๊าซร้อน พร้อมกับปลดปล่อยสร้างเป็นเควซาร์พายุและพ่นออกมาจากใจกลางของกาแล็กซีซึ่งมีความเร็วที่น่าทึ่งในระดับเปอร์เซ็นต์ของความเร็วแสงเลยทีเดียว ผู้สังเกตการณ์เนฮัม อาราฟ จากเวอร์จิเนียเทคในแบล็กเบิร์นอธิบายว่า ไม่มีปรากฏการณ์อื่นใดที่มีพลังงานกลไปมากกว่านี้แล้ว ในตลอดช่วงอายุ 10 ล้านปี การไหลของคลื่นเหล่านี้ได้สร้างพลังงานออกมามากกว่าการระเบิดของรังสีแกมมาเป็นล้านเท่า ซึ่งได้ผลักดันเอามวลสารออกมาเทียบเท่าได้กับมวลที่มีขนาดเป็นร้อยเท่าของระบบสุริยะในแต่ละปี ปริมาณพลังงานกลที่ไหลออกมาเหล่านี้สูงกว่าความส่องสว่างของกาแล็กซีทางช้างเผือกทั้งหมดรวมกันเป็นร้อยเท่า การหมุนของเควซาร์ได้กวาดเอาสิ่งต่างๆบนระนาบของกาแล็กซีออกสู่ความเวิ้งว้างในอวกาศ ซึ่งจะกลายเป็นแหล่งวัสดุที่สำคัญที่จะให้กำเนิดดาวฤกษ์ การแผ่รังสีได้ผลักดันเอามวลแก๊สและฝุ่นไปในระยะทางที่ไกลกว่าที่นักวิทยาศาสตร์ได้ประเมินเอาไว้ จนทำให้ภายในกาแล็กซีเกิดความปั่นป่วนไปทั่ว ในขณะที่คลื่นสึนามิในอวกาศนี้ได้ปะทะเข้ากับมวลสารต่างๆระหว่างดวงดาว ก็จะก่อให้เกิดเป็นอุณหภูมิที่พุ่งสูงขึ้นเป็นพันล้านองศา จนปลดปล่อยรังสี X ขนาดใหญ่ออกมา ซึ่งครอบคลุมไปถึงสเปกตรัมในแสงอื่นด้วย จนทำให้ใครก็ตามที่เห็นเหตุการณ์เช่นนี้ อาจมองดูเป็นสิ่งสวยงามบนท้องฟ้าที่หาได้ยาก อาลาฟกล่าวว่าคุณจะเห็นรังสี X และรังสีแกมมาเป็นอันดับแรกก่อน หลังจากนั้นรังสีเหล่านี้ก็จะซึมผ่านไปยังแสงที่มองเห็นได้ และแสงอินฟราเรด แสงที่คุณจะได้เห็นนั้น มันดูคล้ายกับแสงจากต้นคริสต์มาสทั่วทั้งกาแล็กซีเลยทีเดียว จากการจำลองวิวัฒนาการของกาแล็กซีเชิงตัวเลขก็ชี้เห็นว่าคลื่นสึนามิอวกาศที่พัดกระหน่ำออกมาสามารถอธิบายปริศนาที่เกี่ยวกับจักรวาลที่สำคัญบางอย่างได้อย่างเช่นว่าทำไมนักดาราศาสตร์จึงสังเกตเห็นกาแล็กซีขนาดใหญ่อยู่เพียงไม่กี่แห่งในจักรวาลแล้วเหตุใดพวกมันจึงมีความสัมพันธ์กันระหว่างมวลของกาแล็กซีและมวลของหลุมดำที่ใจกลาง จากการศึกษานี้แสดงเห็นว่าพลังงานที่เอ่อล้นออกมาเช่นนี้น่าจะเป็นสิ่งที่พบเห็นได้บ่อยในยุคแรกๆของเอกภพ เยเรมี พี ออสไตรเกอร์นักจักรวาลวิทยาผู้มีชื่อเสียงจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียในนิวยอร์กและมหาวิทยาลัยพรินสตันในนิวเจอร์ซีย์อธิบายว่าทั้งนักทฤษฎีและนักสังเกตการรู้มานานหลายทศวรรษแล้วว่าต้องมีกระบวนการทางกายภาพอะไรบางอย่างที่เป็นตัวขัดขวางการกำเนิดของดวงดาวภายในกาแล็กซีขนาดใหญ่แต่ลักษณะของกระบวนการดังกล่าวยังเป็นเรื่องที่ลึกลับ การใส่สิ่งที่สังเกตเห็นได้ลงในแบบจำลองของเราช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของวิวัฒนาการของกาแล็กซีได้เป็นอย่างดี จากการศึกษาตัวอย่างของเควซาร์ทั้ง 13 แห่งพบว่าพวกมันสามารถหมุนทำลายกาแล็กซีภายในได้จนเราสามารถเห็นร่องรอยของแสงที่ส่องออกมา และจากข้อมูลภายใต้แสงอัลตราไวโอเลตจากกล้องฮับเบิลแสดงให้เห็นว่าคุณสมบัติของการดูดกลืนแสงเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาจากวัสดุตามทางแสงที่เลื่อนผ่านในสเปกตรัมอันเป็นผลมาจากการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วของแก๊สในอวกาศ นี่เป็นเพราะปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ซึ่งเกิดขึ้นมาเมื่อความยาวของคลื่นแสงได้ถูกบีบอัดหรือถูกยืดออกครั้งเมื่อวัตถุเหล่านั้นเคลื่อนที่เข้าใกล้หรือถอยห่างไปจากเราทำให้มีแต่เพียงกล้องฮับเบิลเท่านั้นที่สามารถมองเห็นมันได้เพราะมีช่วงความไวต่อรังสีอัลตราไวโอเลตโดยเฉพาะ นอกเหนือจากการวัดค่าพลังงานมหาศาลของเควซาร์แล้วทีมงานยังค้นพบคลื่นพลังงานที่เร็วกว่าแห่งอื่นๆอีกซึ่งมีความเร็วใกล้ 69 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 74 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะเวลาเพียง 3 ปีซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอัตราเร่งของมันจะต้องเพิ่มขึ้นอีกหลังจากนี้ เจอราร์ด คริส สมาชิกทีมจากสถาบันวิทยาศาสตร์กล้องโทรทัศน์อวกาศในบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์ระบุว่าการสังเกตการจักรวาลผ่านแสงอัลตราไวโอเลตของฮับเบิลช่วยเราสามารถติดตามพลังงานจำนวนมหาศาลที่ออกมาจากเควซาร์ได้ไล่ไปตั้งแต่มวลของก๊าซเย็นไปจนถึงร้อนสุดขั้วแล้วแตกตัวเป็นไอออนในมวลลมที่มีมากขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยปรากฏการณ์ซับซ้อนผ่านรังสี X แต่การพัดพาเอาพลังงานออกมาดังกล่าวก็อาจทำให้เราได้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆที่เกี่ยวโยงกันระหว่างการเติบโตของหลุมดำมวลยวดยิ่งที่ใจกลางรวมถึงพัฒนาการของกาแล็กซีของมันเองทั้งหมด